คืนฟ้างามมีดาวแพรวพราว เมื่อมองบนภูสอยดาวเด่นอัคราวยามเยือนแย้มชม ดาวเด่นกระพริบ วาวิบยามต้องสายลม ดังนวลตาน้องเอวกลม ช่างพิรมยามสบตานวล คืนฟ้างามที่ภูสอยดาวเดือนเด่นเพ็ญแสงวับวาวดังตาสาวยามชายไม้
พี่ดิลกให้เกียรติท้าวไซคำเลาะ เข้ากรอบรูปยันแมงป่องเมษามหาราบ รู้สึกผลงานออกมาแบบโอ้โห ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมเข้ากรอบใหญ่แล้วก็สวยงามถูกใจที่สุดนะครับ เป็นไงบ้างดูผลงานแล้ว
ครับ ก็เป็นผลงาน คือว่า คนอื่นเขียนไม่ได้ก็แล้วกัน <laughs> ไม่มีใครเลียนแบบได้นะครับ
<laughs> เออ
เป็นผลงานที่ ชิ้นเดียวในโลก
อืม
ผลงานนี้ ไม่มีใครเลียนแบบได้หรอกครับ
ผมเอารูปมาเข้ากรอบกับพี่ดิลกนี่ด้วยเหตุผลว่าพี่ดิลกนี่เป็นนักวาด ก็มีมุมมองของแสงสีกรอบขนาดไหน ไซส์ใหญ่เล็ก และก็ทำยังไง ทำให้งาน ที่ ยังไม่สวยมาก พอโดนกรอบเข้าไปแค่นั้นแหละครับ โอ้โห อลังการมากเลยครับท่านผู้ชม ก็คงจะมาใช้บริการพี่ดิลกตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่าได้ร้างไปไกลตาโปรดกลับคืนมาร่วมสอยดาวเดือน สอยดาวเดือนลอยคล้อยเคลื่อนลงมา สอยใจน้องนวลขวัญตา สุขุราได้มาพบนาง ผู้สอยดาวงามเด่นเมื่อเจอนวลปราง ใจพี่เฝ้าเพ้อไม่จาง คร่ำครวญถึงนางที่ภูสอยดาว คืนฟ้ามนที่ภูสอยดาว เดือนเด่นเพ็ญแสงวับวาว กลับเรือนราวคราวเจ้าจากลา น้ำตานองไหล ขอให้เธอหวนกลับมา อย่าได้ร้างไปไกลตา โปรดกลับคืนมาร่วมสอยดาวเดือน โปรดกลับคืนมา ร่วมสอยดาวเดือน